สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสมา หากระทิงยักษ์ค่ะ เมื่อมาตรงจุดนี้แล้วค่ะ ก็จะต้องไปจับ สามส่วนของกระทิงยักษ์ ซึ่งเขาถือว่าในสามส่วนนี้ถ้าได้จับแล้วจะทำให้เรา โชคดี ทำอะไรก็จะดีนะคะ สามส่วนที่ว่านั้นก็คือ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นให้ดูก่อนว่าเขาต้องเข้าแถว คนไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนรถที่เห็นนี้เป็นรถนำเที่ยวนะคะ ถึงคิวเราแล้วนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งของ กระทิงยักษ์นะคะ ที่เขาเชื่อว่าเมื่อมา ลูบแล้วจะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ก็จัดการลูบเลย ลูบสองมือเลยค่ะ นี่ ทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวา นี่นะคะ ต่อไปก็คือ ส่วนเขา นะคะ นี่ส่วนเขาก็ลูบเขาทั้งซ้ายและขวานะคะ นี่มือ <laughs> ลูบทั้งซ้ายและขวา ซอย <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะนี่ค่ะลูบทั้งซ้ายทั้งขวาเลย <laughs> นอกจากส่วนเขาทั้งสองแล้วต่อมาคือจมูกนะคะลูบจมูกด้วย นี่ ลูบจมูก นะคะ นี่ <laughs> ลูบจมูกรูจมูกด้วยค่ะ นี่นะคะลูบเขาอีกครั้งหนึ่ง ซอย ลูบเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะคือ ทั้งสามส่วนของกระทิงยักษ์ก็คือที่เขาทั้งสองข้างที่จมูกนะคะแล้วก็ ที่ ตรงนี้ค่ะ กระทิงยักษ์นี่เป็นที่เชื่อถือของนักเล่นหุ้นนะคะ นี่กระทิงยักษ์ เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนค่ะ คิวไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ คนที่ยังเขินอยู่ก็ไม่กล้าที่ จะลูบส่วนนั้นของกระทิงยักษ์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะให้เขาถ่ายรูปก่อนค่ะ ให้เขาถ่ายรูปแป๊บนึง จะพาไปเดินที่วอลสตรีทนะคะ มาง่ายคือสามารถที่จะนั่งรถ subway สาย 4 สาย 5 มาลงที่สถานีวอลสตรีทได้เลยค่ะ ที่วอลสตรีท เข้ามาชมความงดงามของ โบสถ์แห่งนี้นะคะ คนก็ชอบมา ยืนถ่ายรูป ที่รั้วโบสถ์ค่ะ ในนิวยอร์กซิตี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมนฮัตตันหรือควีนหรือทุกแห่งเลย เดินไปไหนจะเจอรถขายอาหารริมฟุตบาทแบบนี้นะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้คนเยอะแยะอย่างนี้ คือนักเล่นหุ้นหรือนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนรายละเอียด ข้อมูลของตึกต่างๆนั้น ต้องขอโทษมากๆค่ะ ให้รายละเอียด วันนี้ยังไม่ได้นะคะ ไม่ทราบว่าทำไมเขาต้องกั้นค่ะ เขากั้น ก็คือ New York Stock Exchange ต่อไปก็จะพาไปดูสาวน้อยผู้เก่งกล้า สาวน้อยที่ ไม่หวาดกลัว ต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด สาวน้อยนี้จะอยู่ ตรงวัวกระทิงนะคะ แต่ตอนนี้เขาย้ายสาวน้อยมาไว้ตรงนี้ สาวน้อยมีชื่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ จำชื่อสาวน้อยไม่ได้ ค่ะ หาชื่อสาวน้อยให้ ครั้งก่อนเนี่ยค่ะจะอยู่ตรงหน้าของกระทิงยักษ์ค่ะ แต่ตอนนี้เขาจะย้ายมาตรงนี้ค่ะ ลองเข้าไป ค้นดูนะคะ ว่าความหมายของรูปปั้นสาวน้อยผู้กล้าหาญที่ไม่กลัวอะไรเลย ของหนูน้อยคนนี้
The Fearless Girl. The Fearless Girl.
โอ้โห thank you thank you <laughs> นี่นะคะ เคยถ่ายรูปกับสาวน้อยมาตั้งแต่ ไปดูกระทิง แต่ไม่เคยรู้ประวัติของสาวน้อยผู้กล้าหาญคนนี้นะคะ เดินต่อไปตรงจุดอื่นๆนะคะ นอกจากตรงตึกนี้ค่ะ New York Stock Exchange เป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุด ในโลกค่ะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนที่วอลสตรีทเนี่ยนะคะ มีตึกสูงสูงสูงสุดตอนนั้นประมาณ 10 ชั้น และต่อมาก็มีคนสร้างให้สูงเป็น 20 ชั้น 30 ชั้น 40 ชั้น จนทำให้นิวยอร์กนะคะเต็มไปด้วยตึกสูง เหมือนหมีเลยเจ้าน้อยตัวเนี้ย ประวัติความเป็นมา และความสำคัญของตึกต่างๆนั้น ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่แน่นจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งยิ่งเรื่องหุ้นเนี่ยค่ะ ไม่รู้เรื่องเลย ดูรถแดงคันนี้สิ <laughs> สวยจังเลย สีแดงดำสวยจังเลยค่ะ สวยจัง ต่อมา อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ ได้ซื้อตึก ในแถบนี้นะคะ ต่อมาก็คือ The Trump Building ในนิวยอร์กซิตี้เนี่ยจะมีตึกทรัมป์ อยู่หลายแห่งนะคะ The Trump Building วันนี้คงไม่ได้พาเข้าไปดูค่ะ ดูแค่ตึกก็พอ นี่ยังไม่ถือว่าเป็นตึกสูงนะคะ จะพาไปร้านไอติมที่มีประวัติค่ะ ที่มีประธานาธิบดีท่านหนึ่งนั้น ชอบกินไอติมมาก ไอศกรีมอะนะคะ วันนี้คง ไม่ได้พาไปดู จะพาเดินไปที่ One World Trade นะคะ ถ้าอยากมาเดินวอลสตรีท ที่ใกล้ที่สุดให้นั่งรถ subway สาย 2 สาย 3 แล้วก็มาลงที่สถานีนี้นะคะ อยู่ติดกันเลยค่ะกับ ตึกทรัมป์ The Trump Building นะคะ ก็จะมีตึกนี้ อยู่ด้านหน้าของตึกก็เป็นรูปปั้นของ อดีตประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาคือจอร์จวอชิงตันนะคะ ตอนนี้เขากำลังซ่อมแซมที่เห็นเป็นเหมือน สิ่งก่อสร้างที่เป็นหลังคานั้นคือ ถ้าตรงไหนมีการซ่อมแซมนะคะเขาจะทำเป็นที่เดินมีหลังคาแบบนี้เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ซึ่ง ตึกนั้นนะคะที่มีรูปปั้นประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันอยู่น่ะก็ไม่ไกลจาก ตึกตลาดหุ้น ซึ่งบอกว่าเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก คนสามารถที่จะเข้าไปชมข้างในด้วยนะคะแต่ว่าจะต้องทำนัด ถ้าจะเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปนั้นไม่ได้ค่ะ นี่นะคะนี่ ก็อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ ส่วนถัดไปนั่นก็เป็น ตึกทรัมป์ แต่ประธานาธิบดีทรัมป์และครอบครัวและญาติไม่ได้อยู่ตึกนี้นะคะจะอยู่ที่ 59 59 ค่ะ เดินไปไหนก็จะเจอแต่ตึกใหญ่ตึกสูงค่ะ ไฟที่เพดานของตึกสวยดีค่ะ แปลกดีค่ะแต่ไม่รู้ความหมายนะคะ ดูเหมือนเห็ด เหมือนเห็ดเลยค่ะ ไม่รู้ความหมาย มันดูแล้วคล้ายๆเห็ดโอ้โหตึกสูง เหมือนเห็ด คิดว่าเป็นตึกนี้นะคะ น่าจะเป็นตึกนี้ค่ะ ไม่รู้ต้องไปถาม คือถ้าไม่มีธุระจำเป็นนะคะ จุดนี้จะไม่มาเลยที่มาครั้งหนึ่งนั้นมาทำคลิป เกี่ยวกับวอลสตรีทแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยค่ะ บังเอิญวันนี้ มาทำธุระย่านนี้ซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้ค่ะที่เห็นเป็นควันๆนั้นนะคะ เป็นควันที่พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินค่ะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองจะครึ่ง เดี๋ยวลองดูซิว่า มีตึกไหนบ้าง ต้องไปดูด้านหน้าตึกนี้ค่ะอาจจะใช่ตึกทางซ้ายมือนี่แหละค่ะ คิดว่ามาถูกจุดแล้วล่ะค่ะ มีกล้องอยู่ที่ตึกด้านซ้ายนี่เยอะมากแล้วก็มีตำรวจด้วยนะคะมีตำรวจยืนอยู่เป็นจุดๆค่ะ จะลองถามตำรวจนะคะ ใช่ตึกนี้จริงๆค่ะ FED เป็นตึกเหมือนเป็นแบงค์ใหญ่เลยค่ะเขาปิดตั้งแต่มีโควิดแล้วก็น่าจะเปิดปีหน้าที่ให้คนเข้าไปชมข้างในฮัลโหล เขา จะเปิดให้คนเข้าไปชมข้างในอันนี้ฟังจากข้อมูลจากตำรวจที่เป็น security นะคะจะมีตำรวจอยู่ทุกจุดเมื่อกี้ที่ทักฮัลโหลนั้นก็เป็นตำรวจค่ะ เขาบอกว่าตั้งแต่ มีไวรัสระบาดค่ะ เฟดเนี่ยจะปิดค่ะ โอ้ยจำชื่อเต็มไม่ได้ค่ะ Federal อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งคือตึกนี้นะคะนึกแล้วเชียวเพราะว่ามีกล้องเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวจะพาเดินไปด้านหน้าค่ะ โอ้โหดูก้อนหินดูก้อนหินแต่ละก้อนสิ <laughs> ที่แท้แล้วเมื่อกี้เดินมาด้านหน้าแล้วเอ้า ไม่เห็นมีทางเข้าเลย ตึกนั้น ไม่มีทางเข้านี่ค่ะเมื่อกี้ก็เดินมาทางเนี้ย แต่เขาไม่ให้เข้านะคะเขาจะไม่ให้เข้าเลย เดี๋ยวก่อน เขาบอกว่าอ๋อนี่ไงคะ นี่ Landmark of New York เนี่ยค่ะชื่อ Federal Reserve Bank of New York ค่ะ ส่วนมากคนจะ เรียกคำว่า Fed FED นะคะ นี่คือด้านหน้าค่ะ คือ ตรงนี้คล้ายกับเป็นแบงค์ใหญ่เลยค่ะเป็นแบงค์คล้ายกับเป็นแบงค์ขนาดใหญ่ค่ะ ต่างชาติก็นำเงินมาฝากที่แบงค์นี้แล้วก็มีทองคำค่ะ ทองคำก็จะเก็บอยู่ที่แบงค์นี้ แต่ตู้เซฟที่เก็บทองคำนั้นค่ะ ปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ ปลอดภัยมากๆเลย ดูจากหน้าต่างเห็นไหมคะหน้าต่างค่ะเป็นเหล็กแล้วก็จะมีกล้องอ๋อตรงจุดนี้ คือด้านหน้าแต่ไม่รู้ว่าประตูอยู่ตรงไหนประตูน่าจะอยู่ตรงที่ ตำรวจยืนนั่นแหละค่ะแต่ตำรวจบอกว่านี่คือด้านหน้าค่ะ โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นสถาบันการเงินที่สำคัญของอเมริกาเลยนะคะ FED เนี่ย <laughs> ที่ คงเคยได้ยินคำว่า Fed FED ว้าว แต่ไม่ใช่ว่าเป็นแบงก์สำหรับคนทั่วไปเอาเงินมาฝากนะคะเป็นแบงก์สำหรับ ต่างชาติค่ะประเทศต่างๆค่ะนำเงินมาฝาก ตรงจุดนี้มันก็จะเป็นตึก ต่างๆส่วนตึกด้านหน้านั้นไม่รู้ว่าคือตึกอะไรที่พาไปดูแล้วมันมีรูปเหมือนดอกเห็ดแล้วคราวนี้ก็จะพาเดินไปที่ One World Trade Center นะคะ เห็นประตูแล้วค่ะประตูสวยจังเลย นี่ค่ะ ประตูสวย โคมไฟก็สวย มีเลข33โคมไฟสวยค่ะ Federal Reserve Bank of New York เนี่ยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ตึกนี้สำคัญมาก เป็นสถาบันการเงินที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ หลุดออกมาจาก วอลสตรีทแล้วนะคะ ก็จะ ไปที่ One World Trade ค่ะ